สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2557 กับคุณธาริกาแก้วขาวและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ค่ะไปดูที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดฝึกประชุมฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับจังหวัด แผนการอพยพและการระงับอัคคีภัย ทางด้านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จัดการอบรมสัมมนาทางเลือกทางก้าวไกลข้าวหอมมะลิไทยสู่สากล และกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ส่งกองร้อยควบคุมฝูงชนสนับสนุนการดูแลมวลชนกปปส.และนปช.ทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่า จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เลือกสถานที่ใดในการฝึกซ้อมแผนการอพยพการระงับอัคคีภัยนะคะ สามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจกันในวันนี้นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีประชุมฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระดับจังหวัดแผนการอพยพและการระงับอัคคีภัย ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ วันที่ 14 พฤษภาคม 2557 ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 อุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายคันฉัตรตันเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดโครงการฝึกซ้อมแผนป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยระดับจังหวัดแผนการอพยพและระงับอัคคีภัย ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี สืบเนื่องจากจังหวัดอุบลราชธานีเห็นว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีเป็นสถานประกอบการที่มีประชาชนเข้าใช้บริการเป็นจำนวนมาก หากเกิดสถานการณ์อัคคีภัยรุนแรงจนเกินขีดความสามารถของทางศูนย์การค้า จำเป็นจะต้องระดมสรรพกำลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การสนับสนุน ภายใต้แผนการป้องกันและระงับและรายงานอัคคีภัยของจังหวัดสำหรับการจัดทำโครงการฝึกซ้อมแผนอพยพและหลังจากอัคคีภัยในครั้งนี้ เพื่อเป็นการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสร่วมกันฝึกซ้อมแผน และเป็นการทดสอบแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทุกระดับ ทั้งก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และเมื่อภัยผ่านพ้นไปแล้ว สามารถลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี รวมทั้งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งการฝึกซ้อมในวันนี้เป็นการฝึกซ้อมแบบบนโต๊ะ เป็นการฝึกซ้อมในลักษณะเชิงปฏิบัติการ โดยเน้นการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติในภาคสนามของแต่ละหน่วย เพื่อให้เกิดทักษะความคล่องตัวในการเข้าแก้ไขสถานการณ์ และในวันที่ 21 พฤษภาคม 2557 จะเป็นการฝึกซ้อมแผนเต็มรูปแบบที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีจัดการอบรมสัมมนาทางเลือกทางก้าวไกลข้าวหอมมะลิไทยสู่สากลค่ะ วันที่ 14 พฤษภาคม 2557 เวลา 9:30 น.สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีจัดการอบรมสัมมนาทางเลือกทางก้าวไกลข้าวหอมมะลิไทยสู่สากล ที่ห้องบอลรูมโรงแรมไหลทองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายวัฒธิกรสายงามพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นายวัฒธิกรสายงามพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าสืบเนื่องมาจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรและอำนาจเจริญได้กำหนดให้มีการส่งเสริมการผลิตข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพโดยการเพิ่มผลผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวหอมมะลิเพื่อมุ่งไปสู่วิสัยทัศน์ข้าวหอมมะลิเป็นเลิศยกระดับการค้าชายแดนสู่วงกลมเศรษฐกิจสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 จึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมตลาดข้าวหอมมะลิประจำปีงบประมาณ 2557 ขึ้น เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจและสร้างภาพลักษณ์ข้าวหอมมะลิของกลุ่มจังหวัดให้กับผู้ซื้อผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศได้รู้จักและมั่นใจในคุณภาพข้าวหอมมะลิของกลุ่มจังหวัดเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดและขยายโอกาสการจำหน่ายข้าวหอมมะลิของกลุ่มจังหวัดทั้งในและต่างประเทศและเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาตลาดข้าวหอมมะลิของกลุ่มจังหวัดให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางยิ่งขึ้น
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีส่งกองร้อยควบคุมฝูงชนสนับสนุนการดูแลมวลชนกปปส.และนปช.ย้ำให้สวมเสื้อเกราะป้องกันตนเองระหว่างออกปฏิบัติหน้าที่ วันที่ 13 พฤษภาคม 2557 เวลา 19 นาฬิกาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกไพโรจน์มังคลารองผู้บังคับการบรรยายสรุปสถานการณ์การชุมนุมของมวลชนกลุ่มกปปส.และกลุ่มนปช.ที่ชุมนุมอยู่ในกรุงเทพมหานคร ให้กำลังพลชุดกองร้อยควบคุมฝูงชนที่ 3 จำนวน 159 นาย ซึ่งจะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบร่วมกับเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นเวลา 10 วัน ทราบข้อมูลการเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนทั้งหมด โดยผู้บังคับการขออภัยค่ะ โดยผู้บังคับบัญชาย้ำห้ามกำลังพลนำอาวุธปืนประจำกายหรืออาวุธมีดติดตัวไปโดยเด็ดขาดเพื่อป้องกันตกเป็นเป้าหมายการถูกจู่โจม การถูกโจมตีจากกลุ่มผู้ชุมนุมพร้อมกำชับระหว่างปฏิบัติหน้าที่กำลังพลทุกนายต้องสวมเสื้อเกราะป้องกันอันตรายจากอาวุธต่างๆหากมีการกระทบกระทั่งกับมวลชนเกิดขึ้นสำหรับกองร้อยควบคุมฝูงชนชุดนี้ค่ะจะไปประจำการใกล้กับที่ชุมนุมของกลุ่มกปปส.ในช่วง 5 วันแรก ต่อจากนั้นค่ะจะสับเปลี่ยนกำลังไปดูแลกลุ่มนปช.ในระยะที่ 2 โดยระหว่างออกเดินทางมีลูกเมียญาติพี่น้องมาคอยโบกมือให้กำลังใจในการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ของกองร้อยควบคุมฝูงชนในครั้งนี้ด้วย พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางร่วมกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชากันอย่างเนืองแน่นค่ะ ค่ำวันที่ 13 พฤษภาคม 2557 ที่วัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางมาร่วมกิจกรรมเวียนเทียน เนื่องในวันวิสาขบูชากันอย่างคับคั่ง ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงพระคุณของพระศรีรัตนตรัย และเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง สำหรับวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสากลของชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลก ตามมติเอกฉันท์ของที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา 3 เหตุการณ์ด้วยกันคือ เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั้ง 3 เหตุการณ์นั้นได้เกิดตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วิสาขบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ในปีปกติ หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ในปีที่มีอธิกมาสซึ่งในวันวิสาขบูชาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่างร่วมกันทำบุญถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อรำลึกถึงพุทธคุณอันยิ่งใหญ่แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเป็นศาสดาเอกของโลก รวมทั้งชวนเชิญให้ประชาชนลดละเลิกอบายมุขทุกประเภท เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเดชอุดมร่วมกันตรวจยึดรถหรูที่ใช้ในการขนไม้พยุงจำนวน 31 ท่อนค่ะ วันที่ 13 พฤษภาคม 2557 เวลาประมาณ 15:10 น.พันตำรวจเอกชัยกฤษโชติวัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเดชอุดม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเดชอุดม ร่วมกันตรวจยึดไม้พยุงที่บริเวณทุ่งนาริมถนนโชคชัยเดชอุดม กิโลเมตรที่ 11 ถึง 12 บ้านหนองบัวแดง ตำบลนาเจริญ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งขับรถนำมาทิ้งไว้ก่อนที่ผู้ต้องหาหลบหนีไป จากการเข้าตรวจสอบพบของกลางไม้พยุงท่อนจำนวน 31 ท่อน รถยนต์นั่งยี่ห้ออิซูซุมิวเซเว่นสีดำ ทะเบียนชช้างสฤษี7751 กรุงเทพมหานคร จำนวน 1 คัน ตำรวจจราจรภูธรเดชอุดมจึงได้นำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทางด้านสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดงานวันรำลึกสถาปนาสอสอ ครบรอบ 60 ปี วันที่ 14 พฤษภาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณอนุสรณ์สถานหน้าตึกอำนวยการ สถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายสุรพันธ์ ดิษมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายแพทย์วณิช เลาหะพันธ์ ครูกศน.ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานในพิธีวันรำลึก วันสถาปนาสอสอ ครบรอบ 60 ปี เพื่อให้อาจารย์และศิษย์เก่า สอสอ อดีตข้าราชการและเจ้าหน้าที่บุคลากรของกศน.นักศึกษาประชาชนหน่วยงานองค์กรเครือข่ายได้ตระหนักถึงคุณค่า และรำลึกถึงเกียรติประวัติของสอสอ ที่ดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาผู้ใหญ่ และการศึกษานอกโรงเรียนมาเป็นเวลายาวนานจนถึงปัจจุบัน ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างใหญ่หลวงในการพัฒนาการศึกษาและการพัฒนาประเทศ สำหรับสอสอ เป็นชื่อย่อของศูนย์กลางการอบรมการศึกษาผู้ใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ลงมติให้จัดตั้งศูนย์กลางการศึกษามูลฐานขึ้นเป็นแห่งที่ 3 ของโลก ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2497 โดยมุ่งให้การศึกษาผู้ใหญ่และมูลสารศึกษาเป็นสำคัญ ซึ่งมูลสารศึกษาเป็นรูปแบบหนึ่งของการศึกษาเบื้องต้นที่จะช่วยให้การศึกษาทั่วไปแก่เด็กและผู้ใหญ่ให้มีความรู้พอสมควรที่จะเข้าใจสิ่งแวดล้อม สภาพความเป็นอยู่ของตน มีความรู้ความสามารถที่จะประกอบอาชีพเพื่อยกระดับฐานะตลอดจนช่วยให้ประชาชนเข้าใจถึงปัญหาชุมชน สามารถปลุกให้ชาวบ้านรู้จักและคำนึงถึงสิทธิหน้าที่ของตน เพื่อร่วมกันอยู่โดยสันติสุข ซึ่งถือได้ว่าเป็นการจัดการศึกษาตลอดชีวิตของประเทศไทยอย่างแท้จริง
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ 160 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 160 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ 150 บาท ราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ 90 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ 60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 120 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 75 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 70 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ราคาถาดละ 115 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 95 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 89 บาท ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 30 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 40 บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละ 35 บาท
ช่วงนี้มาติดตามกันต่อนะคะกับข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ถึง 50%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:18 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:28 น.ค่ะ
ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีจะปิดสำนักงานที่อาคารอบจ.อุบลตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน 2557 เป็นต้นไป และจะย้ายสำนักงานไปยังอาคารศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังใหม่ ถนนแจ้งสนิท ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2557 เป็นต้นไป สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีแห่งใหม่ตั้งอยู่ที่อาคารศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้น 1ถนนแจ้งสนิท ตำบลจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทร 045344581-1 แฟกซ์ 045344646 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 จัดประกวดหมอลำซิ่งสมานฉันท์ จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2557 ชิงเงินรางวัลรวม 70,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัล จึงขอเชิญคณะหมอลำประจำโรงเรียน อายุระหว่าง 10-25 ปี จำนวน 10-15 คน สมัครเข้าร่วมประกวด โดยส่งคลิปตัวอย่างการแสดงเข้ารับการคัดเลือก รอบชิงชนะเลิศวันที่ 27 มิถุนายน 2557 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 045281881 086 867 9921 สวนสัตว์อุบลราชธานีขอเชิญชวนเด็กเยาวชนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปร่วมกันตั้งชื่อให้ลูกสิงโตขาวสมาชิกใหม่ทั้งสองตัว ผู้สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถส่งไปรษณียบัตรเข้าร่วมตั้งชื่อลูกสิงโตขาวทั้งสองตัวมาได้ที่ 112 หมู่ 17 ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี 34000 รวมตั้งชื่อลูกสิงโตขาวจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2557 โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีรับสมัครลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้จำนวน 4 อัตรา รับสมัครทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย อายุไม่เกิน 35 ปี ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล กลุ่มภารกิจอำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน 2557 โทรศัพท์หมายเลข 045285610 4 ต่อ 8314 มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันค่ะ กับคำถามที่ถามว่าจังหวัดอุบลเลือกสถานที่ใด ในการฝึกซ้อมแผนการอพยพและการระงับอัคคีภัยคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 ค่ะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีได้รับบัตรชมภาพยนตร์ และสามารถติดต่อรับบัตรชมภาพยนตร์ได้ค่ะ ที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ท้ายค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเนวดาค่ะ และคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจร บนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV ติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com รวมถึงติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังที่ www.facebook/rtv001 วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ